19 มีนาคม 2018 หรือว่าพ.ศ. 2561 ตื่นเต้นจัง คือจริงๆผ่านมา2 ปีแล้วล่ะค่ะ มันต้องเริ่มเนาะ ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ต้องเริ่มบันทึกหรือว่าเริ่มสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะถ้าไม่เริ่มเนี่ย มันก็จะไม่มีผลลัพธ์ คือมันก็จะหายไปเลย กับความทรงจำของเราเท่านั้น หายไปกับเวลาและฟุ้งไปในอากาศ ประมาณอย่างนั้น คือจริงๆอยากจะพูดถึง แล้วก็อยากจะแชร์ แล้วก็อยากจะเก็บบันทึกอะไรสักอย่างตอนนั้น การเดินทางครั้งนั้น เพราะตอนที่เหตุการณ์จริงเนี่ย เราตั้งใจจะปิดเกือบทุกช่องทางเลย เพื่อจะอุทิศเวลา แล้วก็เพื่อที่จะโฟกัสไปกับตอนนั้นอย่างเดียว จะไม่มอง แล้วมันก็ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตใช้ตลอดเวลาด้วย ตอนนั้น คืออาจจะงงนะคะ คือมานึกขึ้นว่าการเดินทางที่ยาวไกลหมื่นลี้ ก็จะต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ อันนี้สุภาษิตจีนที่หลายคนก็อาจจะเคยได้ยิน แต่ไปๆมาๆคือผ่านมาความทรงจำอาจจะไม่สดใหม่ แต่ก็ยังคงรื้อฟื้นออกมาได้ ยังไม่ได้เป็นอาการหลงลืมหรืออะไร แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หลายพันไมล์ที่ไปมาเนี่ย อยากจะเล่าให้ใครสักคนได้รับฟัง อาจจะเป็นลูกหลานในอนาคตข้างหน้า ถ้าโชคดีมี หรืออาจจะเป็นเพื่อนคนบนโลก เพื่อนมนุษย์ใครสักคนที่สนใจ อยากฟังการเดินทางสักการเดินทางนึงครั้งนั้น มันเป็นอะไรที่ นึกขึ้นมาว่าทริปที่ใครๆก็สามารถจะไปได้ ถ้าอยากไป ถ้ามีไฟในใจ อยู่ลึกๆว่า วันหนึ่งฉันจะทำอย่างนั้นตามความคิดที่ฉัน ตาม passion ที่เขาเรียกนะ ตาม ของตัวเอง แต่ละแบบของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร แบบของเราก็คือ เริ่มวันที่ 19 มีนาคม คือวันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ คือจะแบบล้อเวลาไปเลยทุกวัน แต่ คือผ่านมาเนี่ย ตอนแรกเราก็ ออกจากญี่ปุ่น กลับไปไทย แล้วก็จากกรุงเทพก็ลงไปที่ใต้ อยู่บ้านของแม่ แล้วก็เริ่มเดินทางไปหาดใหญ่ก่อน นะคะ เริ่มเดินทางไปหาดใหญ่เนี่ย ดูด้วยรถเมล์หรือว่ารถบัสนะ ไปหาดใหญ่2คนก็ ราคา คือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยจะใช้ราคากำกับ เพราะว่าเราจะ เมนหลักจะพูดเรื่องที่เราใช้จ่ายไปว่าเท่าไหร่ แล้วก็ เมนอื่นๆ หลักเหมือนกัน เราก็จะแชร์เป็นรูปภาพ แล้วก็เป็น โพสต์ อีก เริ่มต้นนั่งรถบัสไปหาดใหญ่2คนราคา320บาท ตอนนั้นจำได้ว่าถึงช่วงค่ำๆแล้ว ถึงช่วงค่ำๆแล้วก็ ดูที่พักใน booking.com กับ Agoda นะ อันนี้เป็น Booking หลักที่เราใช้ หาเป็นโรงแรมได้เป็น Hostel The ดินะ ดิตัวดิ เพราะว่าเขาเป็นตัว A เริ่ม ตัว A The อยู่หน้าสระ A E I O U ก็ต้องอ่านว่า ดินะคะ ดิอารีหาดใหญ่ โฮสเทลนะ เราตัดสินใจ พัก2คืน คูณ 2 nights ก็เป็นเงินเท่ากับ 770 บาทเนาะ ก็ตก คืนละ 335 บาท ซึ่ง ก็ ไม่แพงนะ น้อยกว่า 500 สำหรับ2คน เพราะเราตั้งใจแล้วว่าทริปนี้เนี่ย เราจะไม่ใช้จ่ายที่มันแพง มาก แล้วก็จะเซฟกัน เราไม่รู้ว่า มันจะ ยาวถึงไหนแต่แพลนไว้ว่าจะไปหลายที่ ที่หาดใหญ่เนี่ยที่พักที่นี่ถือว่าดีมากเลยรีวิว มีอาหารเช้าให้เป็นขนมปังชากาแฟแล้วก็อยู่ ตรง ไม่ถือว่า นอกเมืองอยู่ในหาดใหญ่เลยนะ วันนั้นตอนเย็นเนี่ยจำได้ว่ามีข้าวเบนโตะเป็นข้าวกับข้าวที่บ้านไปก็เลยเราซื้อกินเฉพาะ น้ำ กับ มีขนมพกของเราแล้วเนาะก็ ซื้อเฉพาะน้ำแตงโมปั่นไป30บาท กับน้ำ ซึ่งถือว่า <laughs> ค่อนข้างน้อยนะแต่ด้วยความที่ รู้สึกกังวลในใจนะตอนนั้นว่ามันจะเริ่ม ยังไงขอเซฟไว้ก่อนวันเริ่มต้นว่า จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่า เราแพลนไว้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานกันคือ งานนี่หยุดเลยเหมือน ลงเรือลำใหม่ข้ามแม่น้ำใหญ่กันไป เลย แต่หาดใหญ่นี่ก็เป็นเมืองแบบตอนนั้นคนจีนนักท่องเที่ยวอะไรเยอะเป็นเมือง คิดดูว่าเป็น เมืองหลักเมืองเศรษฐกิจหลักเมืองนึงของภาคใต้ตอนกลางเนาะ ไม่กึ่งบนบนก็จะสุราษฎร์ ก็ไม่ล่างลงไปถึงกระบี่ถึงภูเก็ตเนาะ หวังว่าคง <laughs> จะ ไม่คิดว่าเวิ้นเว้อเนาะแต่ ก็ สรุปคือเราก็ถึงหาดใหญ่กันค่ำๆแล้วก็เข้าที่พัก พรุ่งนี้กะว่าจะ enjoy แล้วก็สำรวจหาดใหญ่บางที่ที่เราไม่เคยไปแต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ย เคยไปประมาณครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วรวมช่วงที่เคยเป็น พยาบาลแล้วก็เคยไปรีเฟอร์คนไข้ที่มอ.หรือว่าที่ม.สงขลานครินทร์ ค่อนข้างจะหลายรอบอยู่ แต่คุณที่รักเนี่ยเขายังไม่เคยไปหาดใหญ่เขาได้ยินแต่ชื่อเขายังไม่ได้ ลงมาภาคใต้แบบจริงๆจังๆแต่เราตั้งใจไว้ว่า2วันนี้2คืน3วันนี้คือวันนี้วันที่ถึงกับอีก2คืนเนี่ย เราจะ enjoy เมืองนี้หาดใหญ่ด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องขำคือตอนนั้นจำได้ว่า มีกล้วยน้ำว้าแก่เนาะสีเขียวเหลื่อมๆเขียว จากสวนของแม่มันกำลังโตแล้วก็สวยมากหวีสวยมาก พกไปด้วย1หวีเพราะว่าจะไปไหว้ศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิมที่ จังหวัดในเมืองของแม่เนี่ยไม่ทัน ก็คิดว่าที่หาดใหญ่น่าจะมีนะ แต่ไม่รู้ว่าศาลเจ้าของเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยตะลุยกัน วันนี้ก็นอนพักผ่อนกัน จบแล้วสำหรับพอดแคสต์ วันแรกครั้งแรกที่บันทึกหลังจากทริปที่ ผ่านมา2 ปี ทริป ตั้งชื่อเล่นๆหลายชื่อเลย แบบ เป็นฮินาตะ ฮินาตะภาษาญี่ปุ่นก็คือที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ฮิโรโตะนาตะณัฐการ ก็เป็น ภาษาไทยก็ทริปที่ใครๆก็ไปได้ ทริปดอกบัวซากุระ และดอกรักก่อนมาญี่ปุ่น เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าว่าทำไมถึงตั้งชื่อแบบ หลายอย่างหลายชื่อ เป็นทริปเปลี่ยนชีวิตจิตใจภายในเหมือนกัน เป็น spiritual trip ทริปหนึ่ง ทริปยาว ที่ กำกับกับ แสงแดดเนาะ เป็นอะไรที่รู้สึกดีกับการ มีแสงแดดอ่อนๆถึง ประมาณนั้นอะ เดี๋ยวขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ เนาะ ไม่ค่อยคุ้นกันนะคะ เท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายามบันทึกให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะแชร์รูปภาพบางส่วน จะพยายามต่อไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกที วันต่อไป ขอบคุณค่ะ